อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป V-Fight ระหว่างแกนบูและก็ดาร์อิเลกูล่านะคะ โดยที่พี่ย่าจะเล่นเป็นแกนบูพี่โอ๊ตเล่นเป็นดาร์อิเลกูล่าแต่เป็นของใหม่จากบล็อก9ก็คือสายแฮร์รี่แล้วก็สายชาลาฮอตนั่นเอง
ครับผม
แล้วเราจะมาดูกันเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไป
นี่ครับ ยิงชุบจะเป็นพี่อเริ่มก่อนครับผม จั่วการ์ด5ใบ โอ้ เปลี่ยนการ์ดจากมือ2ใบครับ
เปลี่ยนหนึ่งค่ะ
โอ้ไม่นะ
โอเค ไม่เยอะ
ไม่โอเคเลย นี่ครับผม
แต่หน้าแวนการ์ด
นับแบนการ์ดครับ
ผู้ตายที่ต้องตายเหมือนเดิมกูนะ
อะไรครับเนี่ย อันนี้พี่ว่าเป็นแวร์เฟสเตอร์ออสโดนัทโอ้เรียกยากจัง แต่พี่ว่าจบการ์ด1ใบครับพี่ว่าไลท์เป็นเยลโล่โบครับ ตัวเริ่มจบการ์ด1ใบครับจากนั้นคอลคิลเลอร์เทลครับ แล้วก็คอคิลเลอร์เทลครับแล้วก็เลสเก็บคิลเลอร์เทลจบเทิร์นครับ
เทิร์นจั่วค่ะ ไลท์เป็นผีน้อยทอมมี่
แอนบาร์เทอร์
จั่วหนึ่งใบ หยิบชุดชิว สกิลเปิดท็อป5หาเกียร์3จากที่เจอ1ใบขึ้นมือ ไม่เจอ และนั่นไม่ใช่ปัญหา
ครับ โอ้โห
ลงทำไม ลงทำไม ลงทำไม
อยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะตีเลย
โนกาดครับ
ได้เช็ค ไม่มี
ไม่เช็คครับเป็นโอ้หาเลยครับ
ผ่านเลย
Stand and draw ครับเพื่อทำการ ride เป็น Emblem Master ครับจากนั้นใช้ skill ของ Emblem ครับ counter blast 1เลือกคิลเลอร์เทลจากในช่อง rear guard ครับ นำคิลเลอร์เทลจากกองการ์ดและ drop zone รวมกัน
10ใบ
ไม่เกิน3ใบเข้า soul ครับ อีกใบหนึ่งอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ นี่ไงนำคิลเลอร์เทล2ใบจากกองเข้า soul ครับ <coughs> จากนั้นมี skill ต่อครับ skill ของเยลโลโบครับเมื่อการไม่ได้ของอะไรครับ soul charge 2ใบถ้าการที่ชาร์จเป็น trigger 1ใบหรือมากกว่าได้จั่วแต่ไม่มี
โอ้ยชื่อเกือบครบเลยอะ
แล้วก็ rest คิลเลอร์เทลครับ นำตัวของฮาร์เล็กเข้า
หาดเหล็ก
soul
หาดเหล็ก
จากนั้นเอาการ์ด1ใบบนสุดครับเข้า damage zone ในสภาพคว่ำแล้วก็หงายแล้วก็ลุก
มาแล้วแอซิด ชาลาฮอตแอซิดชาลาฮอตแอซิดชาลาฮอต
แย่จริงเลย 15,000 โจมตีใส่ vanguard ครับ
ไม่ป้องกันไม่เอาขี
drive check ครับเป็น
ไม่มี
โคลบะครับจบเลยครับ
ตัวหนึ่งใบ ไลท์เป็น โคลัมเบียพิกเจอร์ เคาน์เตอร์บัสหนึ่งใบ
เฮ้ย เมื่อกี้ได้เป็นคนละบาทอ่ะ <laughs> นี่มันเดมอนเต็ดเอ็กซิชันเนอร์ โอ้ยเมาแล้ว
ส่ง เป็นเจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืนไนท์สปิริตลง drop zone
ไดโรด แม่แปลว่าไม่มี3ไลท์ ไม่ใช่ปัญหา
จากนั้นไม่ชุบค่ะเพราะบอกว่าไม่เกินหนึ่งใบ คอเป็นกรีดเฉด skill ของกรีดเฉดทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเป็นใบนี้ค่ะ
ครับผม
สตอมไลท์กดชิปจากนั้นส่งสองใบบนสุดลง drop zone เป็นคีกากีค่ะหยิบ ไม่ใช่หยิบถูกแหละหยิบเป็นเจ้าหญิงผีดูดเลือดแห่งหมอกยามค่ำคืนในรถขึ้นมือ
ครับผมนี่แหละครับคือการหา3ของการบูที่แท้จริงครับไม่ใช่เปิด5 หา3
ก็ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่เจอ
ไอ้แก พี่โดนแห่ตีอย่างนี้
ใส่ไปเลย8,000เข้าไม่เข้าไม่รู้ดอกก็ไม่ถึง Oh my god งั้นก็ลงมาข้างหลัง
เอ้า
9,000แหวน
ไม่ป้องกันครับ damage check ไม่มี trigger ครับ
9,000แหวน
ไม่ป้องกันครับ
ขี่ไปเลยขี่พลัง
โอ้สอง damage ครับ draw trigger พลัง vanguard จั่วครับและไม่มี trigger ครับ
ผ่าน turn ค่ะเอาละฐานะเฟงเกอร์ไวโอเลนเฟงเกอร์
stand จั่ว
ไวโอเลนเฟงเกอร์ไวโอเลนเฟงเกอร์ไวโอเลนเฟงเกอร์ทำไม่ได้เพราะไม่มีสะใน
โอ้ไม่นะ
soul ต้องกลับไปใส่นี่แล้วสินะ ชื่ออะไรนะ
เอาเราตัวอย่างนี้
โรมิโอ
โรบิโอไม่เอาอีกเหรอ
<laughs> ต้องกลับไปใส่โรมิโอแล้ว
ไม่ยากครับ ride เป็นการที่เก่งที่สุดใน deck ครับ ride ครับ เป็นตัวของ
จิวเดลี
ผู้นำน่ารังเกียจจิลเดเรย์อิมาจิเนกิฟโปรเทค1ครับ
จิวเดลีเจ้าขยะผู้น่าเกลียด
skill ของจิลเดเรย์ครับ counter blast 1ครับ superior call การ์ดจาก soul ที่เป็นเกียร์2ต่ำกว่าไม่เกิน1ใบ มาเลยครับ ฮาร์ลึกซึ่ง skill ไม่เกิดครับ
หัดเหล็ก
แค่ call เฉยๆ แล้วก็
เมื่อไหร่ตัวนี้จะโดนแบนคะ
ลงครับ Demented Executioner counter blast 1ครับ soul charge 3ถ้าการ์ดที่ soul charge 1อันนั้นมี trigger ครับได้จั่วการ์ด1ใบ
แค่
ใบแรก
มัน5 วิมันก็เก่งแล้วค่ะ
ใบแรกก็เครียดแล้วครับใบที่2ครับ ใบที่3ครับโอ้ยไม่มีการติดชื่ออะไรเลย
จะได้จั่วไง
ได้จั่วครับ
เนี่ยจริงๆนะมันแค่1 2 3 4 5วิก็เก่งแล้ว
คอครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ใบครับลงมาสนามครับถ้า soul เกิน10บอก10,000
เด็กมัน5 wave เก่งแล้วไม่ต้องมีขอ3 ใบหรอก
ลงครับ เช่นกันครับบอก10,000
มีขอ3ใบทำไม เอามันออกไป
ให้มันอยู่ก่อนขอเล่นก่อน
ไม่ต้องเล่น
ขอเล่นก่อน
งั้นเอาขอ3ใบกับแกนบูมั่งสิ
เลสคิดเร็วครับเอาเอ็มเบมเข้า soul ครับ ก็คนอาจจะงงว่าทำไมพี่วดคอฮาร์เล็กก็นี่ไงฮะเอ็มเบมมันจะได้ครบชื่อ
ส่งไป
เอาเท้าข้างในความแล้วก็หงายครับความเป็นคีย์ครับแล้วก็หงายคีย์คอนไปเลยแล้วก็ลุก
แล้วก็มีตีเก็บพันเหล็ก
battle ครับ vanguard โจมตี skill ครับมี soul เกิน10ยิง retire ครับ
ไม่ป้องกัน
เป็น18,000 twin drive ครับ first check เยลโบครับ ไม่ชาร์จเข้าไปแต่แรก second check
ทันเดอร์โบ
number ครับ
กีเชด
number ตีครับ skill เก็บ Demented Executioner เข้า soul ครับจั่วการ์ด2ใบ เป็น22,000
ที่พลังแวน
เดี๋ยวมันติดครับไม่ใช่มันติด นัมเบอร์ครับตีเก็บเข้าโซ่ครับจั่วอีก2ใบ
เท่าไหร่นะ
22,000
ไม่กาดขึ้นแดมสูงกว่าขี้พลังแวน
จบเทิร์นครับมันสูงกว่าอะไรกันสี่เท่ากัน
เข้าเทิร์นจัวหนึ่งจะไม่ฮิวได้ด้วย ในโรดโปรเทควัน นั่นหน้า คอค่ะ ดอกก็ไม่ถึงด้วยไม่เป็นไรเพราะตีนี่ตาย13แวนการ์ด
ให้10,000ครับ
ก็เป็น5ใบเป็น18แวนการ์ด
การ์ดด้วยนัมเบอร์หรอการ์ดด้วยนัมเบอร์เทเลอร์ครับชิลบวก10,000ครับ
ตาย แวนตี1เคาน์เตอร์บาร์ เป็นใบนี้ กับใบนี้ ทำไมมันจนจัง
15,000แล้วก็
แล้วก็โซบัส1ใบ จั่ว1
นะ
แวนเป็น22
โซ่พี่รถมัน งั้นก็เทิร์นหน้าก็ลืมเก็บแล้วกัน15,000แล้วก็ให้10,000ครับเป็น37,000 2ไดครับ
ไม่มี
<coughs> ขอไปครับ
17,000 27บวก4 31 31 41บวก5,000
46
ใช่ไหมไม่แบบนี้ดีกว่า 4,000 เดี๋ยวลืม 10,000คอลัมน์ของไนโรส 15,000ของตัวเอง17 21 31 41บวก5,000 46ค่ะ
47ครับ
ตายจัว ผ่านแล้ว
จั่วชาลอตได้ไหม
ไม่ได้
Stand and draw ไม่ได้จริงๆด้วย ทำการเลสคิลเลอร์เทลครับแล้วก็
ต้องเปลี่ยนปกคลิปแล้วค่ะ
เอาเยลโลโบเข้าโซครับ
เปลี่ยนปกคลิป
แต่ว่าถึงแม้จะเปลี่ยนยังไงก็ตามคนที่ชนะก็คือพี่โอ๊ตอยู่ดียังไงล่ะ
ขอ3ใบกับ3เวฟมาเลย
คอฮาร์ดเล็กครับ
ครบยัง
เดี๋ยวมาดูพี่โอ๊ตนะพี่เอ การฟาร์มนะ มันได้เสร็จสิ้นไปตั้งนานแล้วยังไงล่ะ <laughs> เอาหน้าแวนเปลี่ยนเฉย
ขอ3ใบ3เวฟ
ครับ ทำไม
ไม่เป็นไรมือกันได้9ใบเอง
หน้ามันไปไหนเอาอยู่นี่โถ่เอ้ย แต่ว่ามันตีสกิดมากเลย
บ่อย
ยัง แบทเทิลครับ12,000เก็บฮันเล็กตัว2
ไปเลยจ้า ไม่มี
วันตี้12,000
12,000 1ใบ
มันยิงเลียได้แหละแต่ว่าไม่มีเลียยิงแล้ว
2 ใบ 12,000 22 32 37 มิตร
ทวินได้ครับ first check คีย์ออข้างครับ second check ฮาร์ดเล็กครับ
ขาดเลยกินแล้ว
ตีครับเก็บนัมเบอร์โจกอาร์2ใบ22,000ครับ
โอ้ยมันตัดสเกลดากอนไม่ได้ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยแหละ คือข้อเสียของสการดากอนยังไงล่ะ ไม่มีพลังเขาซะเลย
22,000เนาะ
ใช่ครับ พี่คิวเรานี่กลับแน่นเหลือเกินจบ turn ครับ เธอตาย
จัว
turn นี้หรือไม่
ไนท์โรสโปรเทควัน
รู้สึกวิววิวไงไม่รู้
ตอนนี้มีดอกอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ใบใช้ได้ค่ะ skill ของโคลัมเบียพิกเจอร์
โคลัมบาด
ทิ้งมือ1ใบ
โคลัมบาด
ไม่ใช่ใบนี้
ไม่ใช่เนโกโบหรือเปล่า ใช่ไหมเนโกโบเนาะ
ใช่
ไม่ใช่โคลัมเบีย กิฟเทต่อ
ของช่องเรียกะจากนั้นที่เฉดทิ้งมือ1ใบ โม่2
โอเค
หยิบ1ใบขึ้นมือ โคลอมบาด ลงค่ะโคลอมบาด เคาน์เตอร์บาร์1ใบ
โคตรลำบาก โอเคมั่วในกระบวน ชุบหนึ่งตัว MG ด้วย
โซบาร์1จั่ว1บวก4,000
มาเลยครับ มีอะไรอีกไหม ไวโอเลนแฟงเกอร์ไหม
โซบาร์3ทิ้งมือเป็น2กับ0
2 กับ 0คือการหนึ่งได้
ใช่
ไม่มีหนึ่งสักใบ
มือเหลือ2
การสูการหนึ่งกับสามได้ใช่ไหม
ใช่ มันมีคิวไหมล่ะเกตาม แต่เสร็จไปได้
เชียวหมื่นไง
ก็มาเสก17 27บวก5,000เป็น32บวกอีก4,000 36
36 37ครับ
2ห้ามกาดดิ0กับ2
มันแค่แฟงเกอร์
เออใช่ลืม
อย่ามาโกง
1เคาน์เตอร์บาร์ เดี๋ยวนะ เอาไฟเกอร์ตีไปก่อนเลย12บวก5,000 17บวกอีก5,000 22
22 งั้นไม่กาดครับได้ไปเช็ค heal trigger โซโนให้กับแวนการ์ดครับ
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
แต่ได้พลังแล้ว
แวนตี1เคาน์เตอร์บาร์
อันนี้เขาจะบาร์ไปก่อนหน้านั้นหรือเปล่าหรือยังมันต้องมีบาร์เหลือหนึ่งใบ
ใช่เขาบาร์ไปแล้ว
สกูดากอน ทำต่อเลย
1เคาน์เตอร์บาร์
อย่าบอกนะไม่มีสกูดากอน
เอ๊ะหมดเหรอ หมดจริงด้วยอ่ะ
ว้าย
ถ้าหมดแบบนี้ก็
ไม่ได้แย่งของอะพี่ย่า งั้นก็
22
53 52ครับ มิดเลย โอเคครับผม
จะตายเลยเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
29
15,000ครับ
ตัวหนึ่ง
โอเทคครับผมทำการทิ้งเป็น ชาร์ลอตครับ
ผ่านเทิร์นค่ะ
เนื่องจากว่า ทำการที่ชาร์ลอตเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วยังไงล่ะแซนแอนดรอไลท์เป็น ลูกรักของพี่โอเอง ชาร์ลอตแวมเพียโปรเทค1ครับ ในที่สุดเราก็หากันจนเจอนะเพื่อน ลงฮาร์ดเล็กครับไม่ใช่เล็กสินัมเบอร์ครับนัมเบอร์บวกหมื่น ฮาร์ดเล็กครับ แล้วก็ลงสกิบัตแห่งความรักอันบริสุทธิ์ เปิด5ครับไม่เจอครับ กระจายไปแล้ว นี่ครับผม <coughs> ตอนนี้จะมีโซอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18ใบ มาเทิร์นเฟสแถวหน้าบวก18,000ครับจากเขตของชาฮาร์ลอต
ทำไมไม่ได้ขี่
<laughs> นัมเบอร์เอ๋ยโจมตี40,000สกิลเก็บตัว2ใบ
ใช่
โอเคครับผม
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปไฟระหว่างแกนบูแล้วก็ดาร์กนะคะก็เป็นแกนไม่ใช่สิเป็นดาร์กชนะไป สำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดlike กดshare กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้พี่โอกับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย